สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในบทที่สามนะครับ ซึ่งบทนี้ก็จะอยู่ในหัวข้อพระเจ้าทรงสร้างวิญญาณทุกดวงนะครับ ครับ หลายคนกลัววิญญาณครับ เพราะเขาได้ยินเรื่องผี เรื่องวิญญาณชั่ว บางคนดูหนังเกี่ยวกับวิญญาณแล้วเกิดความกลัว หลายคนทำพิธีหลายอย่างเพราะกลัววิญญาณ เขากลัวเพราะเขาไม่รู้ ไม่รู้ว่าสิ่งนี้จริงหรือไม่ หรือสิ่งนี้มาจากไหน พระเจ้าไม่อยากให้เรากลัววิญญาณนะครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นวิญญาณ และพระองค์ทรงแสนดีตลอดนะครับ ดังนั้นพระเจ้าจึงอธิบายให้เรารู้ว่าวิญญาณคืออะไรมาจากไหน แล้วก็มีลักษณะอย่างไรนะครับ ครับ เรามาดูกันในหัวข้อที่ว่าวิญญาณมาจากไหนนะครับ ในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งกล่าวว่าเมื่อแรกเริ่มนั้นพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินครับ ก็คือในตอนแรกพระองค์สร้างฟ้าคือสิ่งที่เรามองไม่เห็น คือวิญญาณสวรรค์ พระเจ้าสร้างวิญญาณทุกดวงนะครับ ในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อสิบหก เพราะว่าโดยพระองค์ทุกสิ่งได้รับการทรงสร้างขึ้น ทั้งสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าและบนแผ่นดินโลก ทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่มีวิญญาณสักดวงนะครับ ที่ไม่ได้ถูกสร้างตามพระเจ้า เราจะเรียกวิญญาณนั้นว่าทูตสวรรค์ แต่บางครั้งพระคัมภีร์จะใช้คำอื่นด้วย เช่น วิญญาณดาวในยามเช้า ดาวประกายเครูบ เซราฟ บุตรของพระเจ้า คำนี้ทั้งหลายหมายถึงวิญญาณที่พระเจ้าสร้างขึ้น แต่ในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนแค่วิญญาณที่มีชื่อเรียกว่าทูตสวรรค์ครับ ก่อนที่พระเจ้าจะสร้างทูตสวรรค์ขึ้นในปฐมกาลนะครับ ในช่วงเวลานั้นมีแต่พระเจ้าเท่านั้น พระเจ้าไม่ต้องการทูตสวรรค์ แต่ว่าทูตสวรรค์นั้นต้องการพระเจ้าครับ พวกเขาได้รับชีวิตจากพระเจ้า ถ้าไม่มีพระเจ้าก็จะไม่มีทูตสวรรค์เหมือนกัน พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ ดังนั้นวิญญาณทุกดวงที่พระเจ้าสร้างก็จะบริสุทธิ์เช่นเดียวกับพระองค์ครับ อ่า แล้วเมื่อไหร่กันที่พระเจ้าสร้างวิญญาณครับ ก็คือในพระคัมภีร์จะมีหลายคนพูดถึงดวงวิญญาณครับ เช่นในเล่มของโยบบทที่ สามสิบแปด ข้อที่เจ็ด พระเจ้ากำลังสนทนากับโยบ อยากจะให้โยบเข้าใจความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระเจ้าได้พูดกับโยบไว้มากมาย แต่เราจะอ่านแค่ในประโยคที่สำคัญสำคัญสำหรับบทเรียนนี้นะครับ ในโยบบทที่ สามสิบแปด ข้อที่เจ็ดครับ เจ้าอยู่ที่ไหน เมื่อครั้งที่เราวางรากฐานให้กับแผ่นดินโลก ถ้าเจ้ามีความเข้าใจก็บอกเรามา ใครเป็นผู้กำหนดขนาดของโลก แน่นอนเจ้าต้องรู้สิ หรือใครขึงเชือกวัดขนาดของโลกนั้น หรือพวกเสาหลักของโลกตั้งอยู่บนอะไร หรือใครวางหินหัวมุมของมัน ตอนที่เหล่าทูตสวรรค์ร้องเพลงร่วมกันและโห่ร้องด้วยความสุข ข้อความนี้อธิบายให้เรารู้ว่าเมื่อพระเจ้าสร้างโลกใบนี้ และพวกทูตสวรรค์ทรงอยู่ที่นั่น เขาได้เห็นอำนาจ ความดี และความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พวกทูตสวรรค์จึงรู้สึกอัศจรรย์ใจ พระเจ้าสร้างวิญญาณทุกดวงเป็นอย่างดี เป็นทูตสวรรค์ที่ไร้มลทิน และทูตสวรรค์ทุกดวงรู้จักกับพระเจ้าจนถึงวันนี้ ครับ เรามาดูกันว่าทูตสวรรค์นั้นมีลักษณะแบบไหนนะครับ ทูตสวรรค์ก็จะไม่มีร่างกายเหมือนกับมนุษย์เรา พระเจ้าได้สร้างทูตสวรรค์ให้เป็นวิญญาณ มีลักษณะเหมือนพระเจ้า ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องการอาหาร ไม่ต้องการบ้าน ไม่ต้องการเสื้อผ้า ในหลายๆด้านทูตสวรรค์เหมือนพระเจ้า แต่พวกเขาไม่ใช่พระเจ้าครับ พระคัมภีร์สอนให้เรารู้ว่าทูตสวรรค์มีสติปัญญาที่หลักแหลม แต่ก็ไม่ได้รู้ทุกสิ่งเหมือนกับพระเจ้า พระคัมภีร์สอนให้เรารู้ว่าทูตสวรรค์นั้นรูปงาม แต่ความงามนั้นมาจากพระเจ้า พระคัมภีร์สอนให้รู้ว่าทูตสวรรค์นั้นมีอำนาจมหาศาลมากกว่ามนุษย์ แต่ไม่มีอำนาจเหมือนพระเจ้า เพราะทูตสวรรค์ไม่สามารถสร้างอะไรได้เลย แต่ดวงวิญญาณที่เราเรียกว่าทูตสวรรค์ บางดวงนั้นมีอำนาจมากกว่าดวงอื่นๆนะครับ อำนาจที่ทูตสวรรค์ได้รับจากพระเจ้านั้นไม่เทียบเท่าอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าครับ ทูตสวรรค์เหล่านี้ไปไหนมาไหนได้ แต่ไม่สามารถอยู่ทั่วทุกแห่งเหมือนกับพระเจ้า พวกเขามีฐานะต่ำกว่าพระเจ้านั่นเองนะครับ พระเจ้าสร้างทูตสวรรค์เป็นอย่างดีในทุกๆดวงวิญญาณครับ เพราะว่าพระเจ้าชื่อว่าเอโลฮิม คือผู้บริสุทธิ์และผู้ชอบธรรมครับ พระเจ้าไม่สามารถทำอะไรที่ต่อต้านกับความบริสุทธิ์ของพระองค์ได้ จำนวนของทูตสวรรค์มีมากมายจนนับไม่ถ้วน ในเล่มวิวรณ์ซึ่งเป็นเล่มสุดท้ายในพระคัมภีร์นะครับ วิวรณ์บทที่ห้าข้อสิบเอ็ดกล่าวว่า แล้วข้าพเจ้าก็ได้เห็นและได้ยินเสียงของทูตสวรรค์มากมายนับจำนวนเป็นแสนๆ เป็นล้านๆ ทูตสวรรค์นั้นไม่มีการสืบพันธุ์ ไม่มีการสมรส ไม่มีลูก ไม่มีเมีย พวกเขามีจำนวนตามที่พระเจ้าทรงสร้างเท่านั้น พระเจ้าสร้างสวรรค์ และสวรรค์จะเป็นเหมือนที่อยู่อาศัยของทูตสวรรค์ และสวรรค์ก็เหมือนเป็นที่ประทับของพระเจ้าด้วย วังของพระเจ้าอยู่ที่สวรรค์ สวรรค์เป็นที่ที่บริสุทธิ์และ แต่ที่จริงแล้วพระเจ้าไม่ต้องการสวรรค์ แต่พระเจ้าสร้างสวรรค์ขึ้นให้เป็นสถานที่ที่ดี เพราะพระองค์สร้างให้เป็นที่รวบรวมเหล่าทูตสวรรค์ทั้งหลาย ครับ เรามาดูในเล่มสดุดีบทที่หนึ่ง ร้อยสามข้อสิบเก้าถึงยี่สิบสอง กล่าวว่าพระยาเวห์ตั้งบัลลังก์ของพระองค์อยู่บนฟ้าสวรรค์ และพระองค์ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่ง ทูตสวรรค์ของพระยาเวห์ทั้งหลาย คือพวกนักรบอันเกรียงไกรที่เชื่อฟังคำสั่งของพระองค์ ให้สรรเสริญพระองค์เถิด กองทัพสวรรค์ทั้งหมด คือพวกผู้รับใช้พระองค์ที่ทำตามความต้องการของพระองค์ ให้สรรเสริญพระองค์ ให้สรรเสริญพระองค์เถิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์สร้างขึ้นมา ให้สรรเสริญพระยาเวห์เถิด ครับ จากที่ กล่าวมาก็คือทูตสวรรค์สมควรจะถวายการสรรเสริญแด่พระเจ้า เพราะพระเจ้าดีและยิ่งใหญ่ และทูตสวรรค์มีหน้าที่ปฏิบัติ ตามพระบัญชาของพระองค์ แต่ว่าทูตสวรรค์ก็มีเสรีภาพในการตัดสินใจ แม้พวกเขาจะถูกสร้างเพื่อที่จะเชื่อฟังพระเจ้า และเพื่อที่จะให้เกียรติแด่พระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า แต่พวกเขาไม่ใช่หุ่นกระบอกหรือหุ่นยนต์ เขาต้องตัดสินใจเองว่าจะเชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่ จะสรรเสริญพระเจ้าหรือไม่ครับ พระเจ้า สร้างดวงวิญญาณเยอะมากจนนับไม่ถ้วน แต่ วิญญาณนั้นจะไม่มีลูก วิญญาณนั้นจะไม่แต่งงานกัน ไม่สืบพันธุ์กัน และอีกเรื่องหนึ่งที่เราเรียนจากพระคัมภีร์ คือวิญญาณจะไม่มีวันตาย กล่าวคือดวงวิญญาณที่พระเจ้าสร้างในช่วงเวลานั้นมีจำนวนแค่ไหนก็ยังคงเป็นจำนวนเดิมจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ วิญญาณทุกดวงรู้จักกับพระเจ้า จากที่เราทั้งหลายเรียนพระคัมภีร์ในวันนี้ จะกล่าวโดยสรุปก็คือ พระเจ้าบริสุทธิ์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทรงทำนั้นก็บริสุทธิ์เหมือนกันครับ สองนะครับ พระเจ้าสร้างทูตสวรรค์ขึ้นเพื่อที่จะสรรเสริญพระเจ้าให้เกียรติแด่พระเจ้า และต่อมาทูตสวรรค์ได้รับชีวิตจากพระเจ้า ดังนั้นพระเจ้าเป็นเจ้าของของทูตสวรรค์ครับ ทูตสวรรค์นั้นมีสิทธิเสรีภาพในการตัดสินใจ พระเจ้าจะไม่บังคับทูตสวรรค์ในการตัดสินใจครับ และสุดท้ายนะครับ พระเจ้าเป็น ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดและทรง ครอบครองเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ครับ สำหรับวันนี้ก็จะขอ จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ